ทุกคนสวัสดีค่ะ มาเถอะคลิปเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาต่อไม่ได้ มาเกรานเมซิเซียนี่ อืม ทุกคนมาค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อจากคลิปที่แล้วเนาะวันนั้นบีขออภัยด้วยว่าฝนตกเนาะ อยู่อยู่อืมเกาะบีเลยไม่ได้เก็บให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวบีจะมาเก็บเห็ดขอนสนให้ทุกคนดูนะ เพราะว่าตอนนี้มันขึ้นอยู่ตรงนี้เนาะไปดูกันเลยจ้า คนนี้นะคะ เห็ดขอนสน ขออภัยถ้าสมมติว่ามันไม่มากพอเนาะแต่ว่าก็สามารถที่จะทำให้คนที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ คนที่ย้ายมาอยู่ที่ฟินแลนด์รู้ว่า อ๋อ เห็ดตัวนี้คือเห็ดอะไรนี่นะคะ อันนี้ก็คือเห็ดขอนสนเนาะ mesisieni mesisieni นะคะ นี่ปะเดี๋ยวเรามาเก็บกัน อันนี้เขาให้กินดอกอ่อนๆนะคะนี่เนาะแต่ว่าอันนี้คือขาแบบแห้งมากเลย จริง ๆ มันต้องมีขาว่าดีกว่านี้เดี๋ยวบีใช้มีดตัดเนาะ นี่เดี๋ยวจะขอใช้มีดตัดเพราะว่ามันมีดอกเล็กอยู่เห็นปะคะนี่เนาะ เพราะเผื่อมันจะขึ้นตรงนี้อีก อืม อุ้ย มีความเหนียวอะ เห็ดตัวนี้ต้องต้มก่อนหนึ่งน้ำนะคะ อืม ก็ลวกๆอะเนาะ นี่ ปีนู้นเนาะใครได้ติดตามบีโอ้โหตัดมันมากเลย บียังไม่ได้ไปจุดนัดพบเลยนะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ทำงานน่ะเนาะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาไปเท่าไหร่ นี่นะคะ นี่ อืม เดี๋ยวนะ นี่ นี่เดี๋ยวให้ดูดอกใกล้ๆ โอ้ยขาแห้งมากเลยอะ นี่นะคะใกล้ๆเขาก็จะเป็นอย่างนี้ นี่เห็นไหมเป็นขนขน ขนสีดำเนาะ ข้างบนดอกแล้วก็ข้างล่างดอกก็จะเป็นนี่นะคะ เป็นวงแหวน นี่ ข้างล่างดอกก็จะเป็นวงแหวนแบบนี้นะ อันนี้ต้องต้มหนึ่งน้ำนะคะเนาะ ป่ะเดี๋ยวเราไปเก็บเห็ดหนังไก่กันเถอะ ทุกคนคะ ก่อนที่เราจะไปเก็บเห็ดหนังไก่เดี๋ยววีให้ดู ไอตัวเนี้ยก็จะเริ่มขึ้นอีกรอบเลยนะ ดูค่ะ ดูมันเป็นรูลงไป ดูความนี่ โอ้โห คือดอกใหญ่มากเลยอะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือเห็ด musta myrsky musta myrsky นะคะนี่ สวยมากเนาะ สนามหญ้าบ้านเรา สนามบ้านเราเนี่ยก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีเห็ด กี่ชนิดนะคะ อันนี้เป็นชนิดที่สองแล้ว เดี๋ยวไปดูชนิดที่สามกันค่ะ ทุกคน อันนี้เป็นชนิดที่สามนะคะ อันนี้ก็จะคือโวยตัดติ เห็ดเนยนั่นเอง นี่นะคะ เห็นไหม มันจะเหลืองเหมือนเนยมาก อันนี้เอาไปผัดอร่อยมากมากเลย วีชอบมากเลยเนาะ อืม แต่มันขึ้นที่สนามหญ้าบ้านเราไงทุกคน หลายคนก็บอกเอ้ยบีขี้เป็ดเป็นเป็นปุ๋ย ก็คอก็อาจจะแข็งได้นิดนึง <laughs> แต่ว่ามันต้องเก็บทิ้งไงทุกคนเนี่ย ก่อนที่บีจะตัดหญ้าเนาะอย่างที่บอกไปนี่นะคะ นี่ แต่ถ้าเจอที่ป่าเงี้ยไม่เหลือค่ะบีจะเก็บไปกินแน่นอน นี่แล้วก็ นี่อีกอันนี้ก็คือเห็ดเนยเห็นไหม ถ้ามันเนี่ยมันเริ่มเน่าแล้วมันก็จะเหม็นไงทุกคน หนอนก็ออกมาแล้วจ้ะดู นี่ อันนี้ก็ต้องเก็บไปทิ้งจ้ะไป โอ้โหยังไปไม่ถึงไหนเลยทุกคนเดี๋ยวนี่ ดอกที่สี่เดี๋ยวนะต้องเอาอันนี้ออกก่อนนะไม่ไหว นี่ดอกที่ห้า อืมเห็ดเนยเนี่ย นี่ดอกเล็ก ดูดอกเล็ก นี่แล้วก็นู่น อันนี้ก็เก็บทิ้ง เห็ดเนยเนี่ยเห็นไหม เห็ดเนย อืม นี่นะ นี่จ้ะ ไปเอาไปทิ้ง อ่าทุกคน อันนี้ไม่ทิ้งนะคะอันนี้จะเก็บเอานี่ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดเหลืองจ้ะ นี่ นี่เห็ดเหลือง เดี๋ยวนะมันจะมีอีกตรงนี้ ไหนล่ะ นู่นได้ไหมเนี่ย ได้ไหมทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยไม่ได้หรอกไป เอาแค่สองแล้วก็ เดี๋ยวนะนี่ตรงนี้ก็จะมีอีก นี่นะคะนี่ นี่สวยมาก นี่แล้วก็ ข้างในอีกเนี่ยเห็นไหม อุ้ย นี่มันอยู่ใต้ใต้ใต้มดแล้วล่ะ นี่ โอ้ไม่ได้ไม่ได้เก็บไว้ตรงนี้แหละ นี่ อืม ชุ่มน้ำมาก นี่ อันนี้ก็ได้ เดี๋ยวไปตัดขา โอ้ยบีลองแวะมาดู ข้างหลังกองฟืนอ้าวมีเฉยเลยทุกคน ครั้งที่แล้วอ่ะบีให้พี่ปาเก็บตรงเนี้ยไปอ่ะอืม แต่มันก็ขึ้นมาใหม่เนาะ นี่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  นี่ค่ะ โอ้ อืมดู นี่นะดู ดู โอ้โห ตรงนี้ตอนแรกมันแห้งไปไงทุกคนดู ขึ้นมาใหม่ค่ะ โอ้ยเนาะ มันก็ต้องเก็บ เนี่ยเห็นไหม อันนี้ร่องรอยของความแห้งดู <laughs> ขึ้นมาใหม่ดูเดี๋ยวนะนี่ อืม ตรงนี้บีจำได้เพราะว่าบีตัดตัดขาเขาแล้วก็เอามาเททิ้งตรงนี้เนาะนี่มันก็ขึ้นมาตรงนี้แหละ <laughs> นี่ตรงนี้เลยบ้านพักร้อนนี่แหละ ก็ได้อยู่นะนี่ นี่นะฮะ <laughs> นี่ทุกคนสวยมากเลยดู จุดเดิมเลยค่ะนี่ โอ้ยขาดได้ไงเนี่ยขาดได้ไงเนี่ย น้ำนี่แบบว่าเพียงพอมาก อืมนี่ค่ะ นี่นะ อยู่ใต้มอดก็จะเก็บ ยากหน่อย ดู อุ้ยขาดอุ้ย ความเหลือง ความเหลืองเมื่อมีน้ำอุ้ยขาดอ่ะ นี่เห็ดแอบเย็นเลยเนี่ยทุกคนดู <laughs> อากาศมันเย็นนะเนาะ เห็ดนี่แบบว่ารู้สึกเวลาจับขานี่แบบเย็นเลย แล้วก็นี่ฝั่งนี้ด้วย นี่ ก็นี่ นี่ตรงนี้ก็จะประมาณนี้แหละอืม ก็ไม่ค่อยเยอะแต่ก็มีให้เก็บนี่นะคะไป เย้ นี่ทุกคนเห็ดหนังไก่ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แอบยากแล้วก็ดอกนี้ด้วย เดี๋ยว โอ้โหแล้วก็นู่นค่ะ คนข้างในเมื่อกี้คงไม่ได้ไปเอาเนอะเพราะว่า มันอยู่ใต้ต้นสนนะอืมดูบีจะหักไปเลยเนาะ มันอยู่ใต้ต้นสนนี่เดี๋ยวบีจะเอาไปให้หมออีกทีนะคะนี่เนาะ หมอบอกว่าอยากได้นี่ค่ะ เฮ้ย ทุกคนดู ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะหรือว่าครั้งที่แล้วที่บีเก็บไปแล้วมัน มันร่วงเหรอ จริงเหรอ ใช่เหรอทุกคน เมื่อกี้พอนั่งปุ๊บก็แอบเห็นข้างในดอกนึงเดี๋ยวดู หรือว่าครั้งที่แล้วมันร่วงไปอ่ะ นี่นี่เดี๋ยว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 ลึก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 นี่ นี่ค่ะ นี่แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ที่เขาจะออกประจำ นี่นะคะแต่ว่าอันเนี้ยขึ้นลา แล้วก็ไม่เอาเนาะ แล้วก็จะมาเอาฝั่งนี้เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 นี่ค่ะ นี่แล้วก็อันนี้ได้ไหมอันนี้ขึ้นลาเก็บไว้ เก็บไว้นี่แหละอืม อันนี้ก็ตัดเลย นี่ค่ะนี่ แล้วก็นี่ เห็นไหม มันอยู่ใต้นี่อันนี้ก็ไม่เอาหรอกเก็บไว้นี่แหละ นี่ค่ะ อืมไป สวยอะ โอ้ทุกคนดู ตาก็ยังเหลือบไปเห็นเนาะโอ้ยดู <laughs> เหลืองๆตอนแรกบีนึกว่าใบไม้อะที่ไหนได้ นี่นะคะ นี่ไอ้ตรงที่มันเยอะๆบียังไม่ได้พาทุกคนไปเก็บนะเพราะว่า ขอเก็บตรงป่าก่อนนะ นี่ตอนนี้แดดเริ่มหมดแล้วนะคะ อืมก็จะครึมๆหน่อย ดูแฉะน้ำมากแหละช่วงนี้ฝนตกเนาะ ตกทุกวันจริงๆนี่นะไป นี่หนังไก่หนังไก่หนังไก่ โอ้โหนี่ ขาเราก็ตัดทิ้งตรงนี้เลยนี่ อืม นี่ค่ะ แอบเห็นแบบว่าหนังไก่หรือเปล่านี่ เหมือนบีจะเริ่มหมดแรง มันจะเริ่มหิวข้าวนี่ หนูดแล้วก็แล้วก็แล้วก็ เห็ดเหลืองดูค่ะ เห็ดเหลืองอ่ะ ดู โอ้โห เหมือนเริ่มจะออกอีกรอบนึงอ่ะทุกคนดู อืม ดูค่ะ อันนี้ ยุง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  นี่ แล้วก็ ไหนล่ะเอานี่ไง ข้างหน้านี่นี่ เหลืองสวยมากดู ยุงโอ้ย เอานี่ไงโอ้ย เกือบไม่เปิดดู นี่ค่ะนี่ สามแล้วก็หนังไก่ด้วยนะ หนังไก่หนังไก่หนังไก่ นี่ค่ะ อืม กิ่งไม้จ๋านี่ โอ้ยเก็บยากตรงนี้นี่นะฮะ แล้วก็ตัดเลย สวย นี่ นี่ก็วนมาตรงนี้ที่เดิมหนังไก่จ้า โอ้โหขา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ขาอวบมาก แล้วก็ฝั่งซ้ายนี่ โอ้อันนี้เป็นแบบนี้ อันนี้เป็นแบบนี้ก็จะเอาแค่ตรงนี้ก็พอนี่ ยุงโอ้ย นี่นะทุกคน นิดเดียว เอาออกนิดเดียวก็พอเพราะขาสวยมากดู นี่ค่ะ เฮ้ยว่าไป ว่าไป โอ้โห อันนี้บิ๊กข้ามมาตรงข้ามบ้านพักร้อนนะทุกคน หนังไก่ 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 นี่ แต่ว่าเดี๋ยวจะเอาอันนี้ก่อน เห็ดเหลือง เห็ดเหลือง นี่ อุ้ยเนี่ยหญ้า หญ้าตัดขาดเป็นสองแฉกเลยจ้ะเนี่ย นี่ นี่ โอ้โห นี่ แล้วก็นี่ อืม เสียดาย นี่ นี่ หันมาฝั่งนี้บ้าง ไหนละต้นมันอะนี่ วันนี้ไม่ต้องตัดเลย <laughs> นี่ค่ะ แล้วก็ข้างหน้า นี่ข้างหน้า ได้ไหมเนี่ยหรือว่าแก่แล้วเนี่ย โอ้ โอ้ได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 ้ ได้ วันนี้บีไม่ได้ขูดให้ทุกคนดูนะ <laughs> ว่าบีเก็บให้หมอเนาะ นี่นะคะ หลายคนบอกพี่บีฟินมากเลย อยากจะให้ขูดให้ดู โอ้โหทากเบลอเลย ตัวเบลอเลย นี่ อยากจะให้ขูดให้ดู วันนี้รีบเก็บไปแล้ว อุ้ยอันนี้เน่าไม่ได้ แล้วก็ ข้างหน้านี่ นี่นะคะ นี่ข้างหน้านี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ ทุกคนเก็บต่อ ทุกคนดู บีเจอเห็ดการวาโรสกูสวยมาก อันนี้คือแบบว่า täydellinen ก็คือ perfect มากๆเลยดูค่ะ อันนี้แหละสีจริงๆก็ควรจะเป็นสีนี้เนี่ยค่ะ สีชมพู แล้วก็ดูขนข้างล่าง แล้วก็ นี่นะคะ เห็ดขนเนาะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นน้ำนมเห็นไหม เริ่มน้ำนมออกมาแล้ว อันนี้คือสวยมากจริง สวยมากจริง รสชาติถามว่ารสชาติเป็นยังไงก็จะ นี่นะคะมันจะเป็นกลวงๆแบบนี้เนาะ นี่นะ เป็นกลวงๆเป็นรูๆเป็นกลวงๆเข้าไป รสชาติก็จะไม่ค่อย อ่า กำลังจะบอกสตรองมาก เป็นแบบว่า ค่อนข้างที่จะไม่ขม เป็นแบบเฉยๆอะทุกคน เออ รสชาติที่แบบว่าไม่ค่อยมีรสชาติว่างั้นเถอะ แต่คือมันก็มีความอร่อยของของตัวเขาเห็ดเห็ดตัวนี้เองอะ ก็อธิบายยากเหมือนกันเนาะ มีก็ไม่รู้จะอธิบายกันยังไง เพราะว่าคนฟินเขาไปทำสลัดเห็ดเงี้ยเขาก็เลยต้องเอาไปรวมกับเห็ดอื่นนะคะ อืม รวมกับเห็ดตัวอื่นเนาะ ดูทุกคน นี่นี่ นี่ นี่ค่ะ สาม อืม ดู นี่ เออบีชอบตัดตรงนี้เลย ตัดทิ้งเลยอะเพราะว่ามันได้เกิดอีกแน่นอนนะตรงเนี้ย อืม ได้เกิดตรงเนี้ยแหละ นี่เนาะ อืม นี่ แล้วก็เอา ทำไม โอ้ยบีเก็บรอบนู้นแล้วมันร่วงดู <laughs> ความแห้งนี่แบบรอเลย โอ้ไม่ได้ ไม่ได้ อ่าทุกคน แวะมาเก็บที่เดิมตรงที่เราเคยเก็บกัน อันนี้เดี๋ยวจะหักไปเลยโอ้โหข้างหน้า อุ้ยมันเกิดอีกรอบอะทุกคนดูเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้แล้วก็นี่ข้างหน้า นี่ บีจะเก็บแค่แบบตะกร้าเล็กๆอันนี้แหละที่บีมีนั่นแหละ ไปให้หมอแค่นั้นเอง วันนี้จะไม่เอาเยอะนะคะนี่เนาะ เดี๋ยวหมอทำไม่ไหวเอาจริงๆนี่ <laughs> สงสาร สงสารถ้าอยากได้ค่อยมาเก็บเพิ่มอีกนี่นะ อืมตรงนี้ขาเขาขาเขาใหญ่อะ แม่ นี่นะ เดี๋ยวขอดูดอกนี้หน่อย ได้เปล่าได้เปล่า นี่ เฮ้ยได้ ได้ได้ ตัด นี่ เวียนนี้ก็เอาออกนิดนึง โอ้โหไม่ได้ค่ะทุกคนดูหนอนเพียบเลยเห็นไหม ไม่เอาค่ะ นี่เอาดอกเล็กเอาดอกเล็กนี่ค่ะ ดอกเล็กก็ได้นี่ นี่ เว้ยน่ารักอะ โอ้โห อันนี้คือเห็ดอะไรอะ โอ้โห อ๋อไอตัวนี้กินไม่ได้ทุกคน มันคล้ายๆเห็ดแป้งโอ้โหทำไมมันเยอะขนาดนี้ล่ะ ดูข้างในนู่นก็เพียบเลย อืม มันคล้ายๆเห็ดแป้งแต่ว่ามันไม่ใช่นะคะมันจะเป็นอีกตัวหนึ่งเนาะ นี่ นี่นี่นี่เขาจะเป็นแบบนี้นี่เห็นไหม ขาวมาก เอออันตัวนี้กินไม่ได้ค่ะอีกตัวหนึ่งอาจจะกินได้แต่ว่าอันนี้กินไม่ได้ โอ้เยอะมากเลยอะเยอะสุดๆอืม อ่ะ หลบมาฝั่งซ้ายก็มีค่ะดู เยอะมากเลยเห็ดแป้ง เห็ดคู่เหมือนเห็ดแป้งเออทุกคนมันกินไม่ได้ นี่นะคะโอ้โหเยอะมากเลยอะ ข้างหน้าแล้วก็ฝั่งขวา โอ้โห อันนี้คือเดินงงในดงเห็ด เห็ดขาวๆตัวเนี้ยอืมเยอะมากเลย นี่ทุกคนบีออกมาข้างนอกแล้วนะคะ ถนนหน้าบ้านเนาะก็บีก็ได้ประมาณนี้แหละ อันนี้คือเห็ดเหลืองเห็ดมันปูนะคะ ก็กันตะเรลิแล้วก็อันนั้นก็จะเป็นเห็ด เห็ดเห็ดเห็ดว่าแล้วรักัสนะคะเนาะเห็ดหนังไก่ ก็จะได้ประมาณนี้แหละไม่มากไม่น้อยนะทุกคนก็เดี๋ยวจะเอาไปให้หมอนะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบีลาไปด้วยสองเห็ดชนิดนี้เลยเนาะแล้วก็วันนี้ก็พาทัวร์บ้านพักร้อนเนาะนิดๆหน่อยๆนะคะเนาะก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ